อยากรู้วิธีการกินไอศครีม Blizzard ของ Dairy Queen แบบฟรีๆไหมฮะ แล้วรู้หรือไม่ครับว่าทำไมบนยอดของ soft cream Dairy Queen เนี่ยมันจะต้องขดเป็นปมกลมๆอย่างนั้นด้วยทำไมพนักงาน Dairy Queen จะต้องคว่ำถ้วย Blizzard ก่อนเสิร์ฟให้เราด้วย ถ้าอยากรู้เรื่องเหล่านี้นะครับก็ต้องมาฟังรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ ที่แอดเนี่ยจะหอบเรื่องราวความลับที่น้อยคนจะรู้เกี่ยวกับ Dairy Queen ราชินีหนมนมผู้ครองมงกุฎแห่ง soft cream ที่น้อยคนจะเปรียบเทียบได้มาให้ฟังกัน เอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาฟังกันเลยครับ ทุกวันนี้นะครับเราจะสามารถหา soft cream เรียกได้แบบว่าแทบจะทุกที่เลยแหละ ไม่ว่าจะในห้างตามชายหาดตามสวนสนุก แต่ว่าถ้าถอยไปยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะครับไอศครีมที่เพื่อนๆหลายคนจะได้ลิ้มรสเนี่ยก็จะเป็นพวกก้อนกลมๆหรือว่าแท่งแข็งๆที่จะให้เนื้อสัมผัสแบบแน่นๆนั่นเอง ยังไม่ได้มี soft cream อะไร แต่ก็ต้องขอบคุณพ่อลูกคู่หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าจอห์นฟรีมอนแมคเคลอร์กับแบรดลีย์แมคเคลอร์ซึ่งเขาสองคนนี้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่คิดค้นไอติมชนิดพิเศษนี้ขึ้นมา ซึ่งมีลักษณะเหนียวนุ่มไม่แข็งจนเกินไป คนไม่มีฟันเนี่ยก็สามารถเคี้ยวได้ ซึ่งตอนแรกที่สองพ่อลูกนี้เขาได้คิดค้นขึ้นมานะครับเขาก็แบบไม่แน่ใจว่าจะมีคนชอบไอติมแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ก็เลยทดลองครับโดยการนำไอศครีมชนิดนี้เนี่ยไปวางขายในร้านขายของเพื่อนเขาซึ่งเป็นคนขายไอติมแล้ว ปรากฏว่าเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับพวกเขาเนี่ยก็ขายมาได้ถึง 1,600 ถ้วยเลยทีเดียว นั่นก็เลยทำให้ 2 พ่อลูกคู่นี้เนี่ยมั่นใจว่าของกินชนิดนี้มันต้องเป็น big hit อย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้ใช้เวลาอีก 2 ปีข้างหน้าในการพัฒนา soft cream ขึ้นมาจนกระทั่งในปี 1940 นะครับ Dairy Queen สาขาแรกเนี่ยก็เลยได้ถูกเปิดขึ้นที่บ้านเลขที่ 501 ถนนนอร์ทชิคาโกรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกานะซึ่งปัจจุบันเนี่ยร้านนี้ก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะถ้าใครอยากจะไปแสวงบุญแล้วก็คงจะได้เจอแต่ตัวตึกที่เคยเป็นร้าน Dairy Queen มานะฮะส่วนชื่อของ Dairy Queen ที่แปลว่านางพญาหนมนมนะครับก็ได้ถูกตั้งขึ้นมาจากการที่เฮียจอนผู้ผลิตนะครับเขาเห็นว่านมนั้นเนี่ยมันมาจากวัว ซึ่งวัวก็คือราชินีของแม่แห่งนมทั้งปวง นอกจากนั้นเขายังมั่นใจว่าไอศครีมที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องขายดิบขายดีจนกระทั่งได้ครองมงกุฎนางพญาหนมนมอย่างแน่นอน ก็เลยไม่รอช้าครับตัดสินใจตั้งชื่อให้กับร้าน soft cream ที่เขาได้คิดค้นขึ้นมาว่า Dairy Queen ซะเลย แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังมีสื่อบางกระแสที่บอกว่า Dairy Queen น่ะไม่ใช่ต้นกำเนิดของ soft cream หรอกนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอศครีมเนื้อนุ่มชนิดนี้ได้ถูกผลิตขึ้นมา 4 ปีก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่พ่อลูกคู่นี้เนี่ยจะได้คิดค้นขึ้นมาอีก โดยมันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญครับก็คือในเดือนพฤษภาคมของปี 1934 เนี่ยมีชายชาวกรีกผู้หนึ่งนะครับชื่อว่านายทอมแคเวลซึ่งเขานะครับก็ได้ขับรถขายไอศครีมเนี่ยไปทั่วนิวยอร์กเลย แต่ก็ดันซวยขึ้นมาครับเกิดยางรถล้อแฟบล้อแบนไปไหนต่อไม่ได้ บักทอมผู้นี้นะครับก็เลยต้องลากรถไอศครีมของเขาเนี่ยไปจอดอย่างที่จอดรถ และด้วยความที่ว่าช่วงนั้นนะครับอากาศมันก็เริ่มร้อนละไอศครีมที่เขากระเตงมานะครับมันก็เริ่มละลาย แย่ละสิทีนี้จะเข็นไปขายต่อที่ไหนก็เข็นไม่ได้ แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยไอศครีมก็จะละลายหมดขาดทุนย่อยยับอย่างแน่นอน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับบักทอมนะครับเขาก็เลยเปิดร้านขายมาตรงนั้นซะเลยเอาเร่เข้ามาครับเร่เข้ามาไอติมขายถูกๆก็ตะโกนขายตรงนั้นแหละครับแล้วเชื่อหรือไม่ครับว่าไอศครีมที่มีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งละลายเนี่ยมันเป็นที่ขายดิบขายดีมากจนกระทั่งบักทอมผู้นี้นะครับสามารถเคลียร์สต็อกไอติมของเขาเนี่ยได้หมดเพียงแค่เวลา 2 วันเท่านั้นเอง พอวิกฤตนี้จบนะครับบักทอมเนี่ยก็เลยได้กลับบ้านไป แล้วก็เห็นว่าไอติมที่มันละลายแบบนี้เนี่ยมันขายได้ดีซะขนาดนี้เนี่ยเราน่าจะเปลี่ยนมาขายไอติมแบบละลายซะเลยแล้วกันนะเขาก็เลยได้ตั้งชื่อร้านเป็นไอศกรีมคาร์บอลขึ้นมาตั้งแต่ปี 1936 เลยครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านไอศครีมที่เปิดสาขาน้อยกว่า Dairy Queen นะครับ ก็อาจจะทำให้ร้านนี้เนี่ยกลายเป็นที่ไม่ค่อยรู้จักของคนทั่วไปกัน แต่ถึงแม้ว่า Dairy Queen นะครับจะเป็นคนที่คิดหรือไม่ได้คิดค้น soft cream ขึ้นมาก็ตามนะครับ สัญลักษณ์ของ Dairy Queen ที่หลายๆคนคงจะนึกถึงเนี่ยคงจะเป็นอีกเมนูหนึ่งเสียมากกว่า นั่นก็คือ Blizzard ฮะก็เป็นไอศครีมที่มีการพัฒนาต่อยอดจากการนำเอา soft cream เนี่ยไป featuring กับขนมหวานอร่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทอฟฟี่คุกกี้จากแบรนด์ดังๆ อย่าง Oreo M&M KitKat อะไรพวกเนี้ย ปั่นปั่นปั่นเข้าไปครับจนกระทั่งได้กลายเป็นไอศครีมเนื้อเหนียวนุ่มหนืด ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ท่องโลกไปทั่ว Dairy Queen สาขาอื่นๆนะครับก็จะพบว่ารสชาติของเขาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆให้เลือกอีกเยอะแยะเลย แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าไอศครีมที่ดูเหมือนกับจะเป็นตัวแทนของ Dairy Queen เนี่ยกว่าที่มันจะได้เดบิวต์เป็นครั้งแรกนี่ก็ปาไปเกือบครึ่งศตวรรษแล้วหลังจากที่ Dairy Queen สาขาแรกได้เปิดขึ้น นั่นก็คือในปี 1985 ฮะ ซึ่งในตอนแรกที่มันได้เดบิวต์นะครับมันขายได้ดีถึง 175 ล้านถ้วยทั่วโลกเลยทีเดียว เฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ 20,000 ถ้วยต่อชั่วโมงเลยฮะ นั่นก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเจ้าเมนูนี้เนี่ยมันยังอยู่มากับ Dairy Queen ได้จนถึงทุกวันนี้ แต่เอาจริงๆนะครับมันไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดย Dairy Queen นะ ย้อนกลับไปประมาณ 30 ปีก่อนหน้าที่ Blizzard จะได้มาเดบิวต์ที่ Dairy Queen นะครับ มันก็จะมีร้านขายคัสตาร์ดแช่แข็งอยู่ร้านหนึ่งที่อเมริกาฮะมีชื่อว่าร้าน Ted Drewes ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยก็จะมีเมนูหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะครับ ชื่อว่า Concrete ก็จะเป็นเมนูประมาณไอศครีมตามสั่งอะฮะ คือทางร้านเนี่ยก็จะนำเอาคัสตาร์ดข้นๆนะครับ ไปผสมกับผลไม้หรือว่าทอฟฟี่ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าก็จะเป็นไอติมข้นๆหนืดๆนะครับ แล้วตำนานก็มีอยู่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ 14 ปีเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้นี่แหละ โดยเขาก็ชอบสั่งเมนูคัสตาร์ดคอนกรีตที่เป็นเมนูช็อกโกแลตผสมมอลต์ฮะ ซึ่งไอตอนที่สั่งเจ้าหนูเนี่ยก็มักจะขอเพิ่มมอลต์ให้แบบเยอะเป็นพิเศษเลย เพื่อที่ให้ตัวไอติมนะครับมันมีความหนาแล้วก็ข้น ซึ่งทุกครั้งที่ไอเจ้าเด็กนี้มาเยือนร้านนี้นะครับก็จะขอให้เพิ่มมอลต์เยอะขึ้นอีกเยอะขึ้นอีก เพราะว่ากลัวไอศกรีมของเขาเนี่ยจะข้นไม่พอจนกระทั่งเฮียดรูสเจ้าของร้านเนี่ยรู้สึกรำคาญว่าทำไมไอเด็กเกรียนเนี่ยมันช่างเกรียนถึงขนาดนี้ ดังนั้นนะครับครั้งต่อมาที่เจ้าเด็กนี้เนี่ยมันกลับมาสั่งไอติมที่ร้านเฮียดรูสของเรานะครับก็เลยทำการคว่ำไอศครีมโชว์ให้เด็กดูก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟให้เด็ก เพื่อเป็นการโชว์ว่าไอศครีมที่เขาได้ทำเนี่ยนะมันข้นขนาดที่ว่าแม้กระทั่งคว่ำออกมามันก็ไม่หลุดออกมานอกถ้วยนะพอใจยังไอ้หนู หลังจากนั้นเมื่อ Dairy Queen แฟรนไชส์สาขาหนึ่งได้มาเห็นคัสตาร์ดแบบนี้เข้านะครับ ก็เลยได้เกิดความสนใจขึ้นนำมันกลับไปบอกผู้บริหาร Dairy Queen ครับ ซึ่งผู้บริหารก็สนใจนะครับทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ย Dairy Queen ได้ออกเมนู Blizzard มาให้เราทั่วโลกได้กินกัน แล้วเขาก็ได้นำเอาการคว่ำถ้วยก่อนเสิร์ฟนี้เนี่ยมาเป็นจุดเด่นในการขายของเขาอีกด้วยฮะก่อนที่จะเสิร์ฟกับลูกค้า คือเรื่องการคว่ำถ้วยนะครับบางสาขาเนี่ยเขาซีเรียสมากนะจนขนาดมีกฎว่าหากคุณเห็นพนักงานคนไหนไม่คว่ำถ้วยก่อนเสิร์ฟแล้วก็คุณจะได้กิน Blizzard ถ้วยนั้นฟรีๆเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ไทยมีกฎนี้หรือเปล่านะ แต่เอาแบบแอดลองไป search ดูก็เหมือนกับว่ามันจะมีนะ คือในเพจ Facebook ของ Dairy Queen ประเทศไทยนะครับมันเคยมีคนไปทักท้วงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งทางแอดมินเพจนะครับเขาก็ได้ออกมาตอบกับลูกเพจว่าลูกค้าสามารถแจ้งพนักงานได้เลยค่ะ ดังนั้นนะครับถ้าครั้งต่อไปที่เพื่อนๆไปสั่งไอศครีม Blizzard เนี่ยก็ให้จับจ้องพนักงานเสียดีๆว่าเขาจะคว่ำถ้วยหรือเปล่า เราอาจจะได้กินไอศครีมฟรีๆก็ได้ ดูเหมือนว่า Dairy Queen นะครับไม่ว่าจะออกเมนูอะไรมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปหมดซะทุกอย่างเลย แต่มันก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่ามันก็มีเมนูที่เขา fail fail ได้อยู่เหมือนกัน ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นครั้งหนึ่งนะครับ Dairy Queen เนี่ยเคยออกเมนูเพื่อสุขภาพมาครับ คือในช่วงปลายยุค 80 เนี่ยจะเป็นช่วงที่ผู้คนหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น กลัวอ้วนอะไรพวกนี้ฮะ โดยตัวร้ายหลักๆของยุคนั้นเลยนะครับก็คือไขมัน ผู้คนในยุคนั้นนะครับต่างโทษว่าไขมันเนี่ยเป็นสาเหตุนานาทำให้เกิดโรคอ้วนโรคไขมันอุดตันโรคหัวใจเส้นเลือดสมองตีบบาบาบาฮะ ดังนั้นเองนะครับหลายๆร้านอาหารเนี่ยเขาก็จึงพยายามคลอดเมนูที่ low fat ไขมันต่ำขึ้นมา ซึ่ง Dairy Queen ในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะที่ได้มีแคมเปญนี้เช่นกัน ในปี 1990 นะครับราชินีเนี่ยก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นเมนู Frozen Yogurt ครับที่มีชื่อว่า Breeze ซึ่งก็จะเป็นไอศกรีมเหมือนกับ Blizzard นี่แหละครับแต่ว่าจะเป็นเมนูที่เปลี่ยนจากนมเป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำแทน แต่ว่าจริงๆนะถึงแม้ว่าโยเกิร์ตมันจะเป็นไขมันต่ำก็ตามแต่น้ำตาลที่อยู่ในโยเกิร์ตเนี่ยบางทีก็อาจจะมากกว่าในนมด้วยซ้ำแล้วในยุคที่ตัวร้ายมันเป็นไขมันคนยังไม่สนใจน้ำตาลกันเนี่ยประเด็นนะครับมันก็เป็นแค่ไขมันต่ำแต่พอเอาไปคลุกเคล้ากับทอฟฟี่คุกกี้ต่างๆ แล้วมันก็ดูไม่ค่อยน่าจะช่วยอะไรเลยนะฮะนั่นแหละครับก็เลยทำให้เมื่อกาลเวลาผ่านไปนะครับเจ้าเมนูนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ว่ากันว่าในแต่ละวันนะครับ Dairy Queen เนี่ยก็ต้องโยนเจ้าโยเกิร์ตที่เสียเนี่ยทิ้งไปเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าไม่มีคนมาสั่งมัน จนทำให้สุดท้ายแล้วนะครับราชินีหนมนมเนี่ยก็ต้องเทเมนูชนิดนี้ไปหลังจากที่นางได้คลอดออกมาแล้วเป็นเวลา 10 ปี ก็แน่ละแหมคนไปร้านไอศครีมก็อยากจะกินไอศครีมใช่ไหมไม่ใช่โยเกิร์ต และอีกอย่างหนึ่งที่เวลาทุกคนได้รับ soft cream จากร้าน Dairy Queen มานะครับก็จะเห็นแต่อาจจะไม่เคยสังเกตเลย นั่นก็คือเจ้าขมวดม้วนๆที่อยู่บนโคนฮะคือไอ soft cream ทุกที่เนี่ยมันก็มีขมวดม้วนๆแบบนี้เนี่ยแหละ แต่ถ้าว่าเคยสังเกตไหมว่าพนักงาน Dairy Queen เนี่ยเขาจะตั้งใจขมวดม้วนมันแบบละเมียดละไมเป็นพิเศษเลยทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้น เขาตั้งใจจะสื่ออะไรกัน เอาให้เวลาคิดดู ระหว่างที่คิดนะครับเราก็ไปฟังเรื่องอื่นของ Dairy Queen กันก่อนดีกว่า นั่นก็คือเรื่องสูตรลับครับ เช่นเดียวกับแบรนด์อื่นๆที่มีเรื่องราวสูตรลับนะครับ อย่างเช่นโคคาโคล่าหรือไก่ทอดของ KFC เนี่ย Dairy Queen นะครับเขาก็มีสูตรลับอะไรแบบนี้เช่นกันนะ นั่นก็คือสูตรของ soft cream ของเขานั่นเองครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อกับคุณลูกเขาได้คิดค้น soft cream ขึ้นมาเนี่ยเขารู้ว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในของที่ขายดีในโลกแน่ๆ ดังนั้นนะครับเขาก็จึงจำเป็นจะต้องทำการปกป้องสูตรชนิดนี้ครับไม่ให้มันถูกก๊อปปี้ไปโดยแบรนด์อื่นๆ ว่ากันว่าเจ้าสูตรลับชนิดนี้นะครับได้ถูกเก็บไว้ในที่ลับสุดยอด ซึ่งจะบอกต่อแก่พวกคนที่ไว้ใจเท่านั้น ก็เลยทำให้ทุกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีหลาย ๆ ที่เนี่ยได้ทำ soft cream ขึ้นมา แต่มันก็ยังไม่มีที่ไหนเลยครับที่ทำให้รสชาติเนี่ยได้นุ่มนวลน่าสัมผัสคล้าย ๆ กับเจ้าไอศครีมหัวขดของ Dairy Queen เนี่ยแหละ กลับมาต่อกันที่เรื่องหัวขดๆครับ นอกจากจะเก็บสูตรนี้เป็นเรื่องความลับแล้วเนี่ย ทาง Dairy Queen นะครับเขายังได้จดลิขสิทธิ์การขมวดปมม้วนๆบนไอติมนี่อีกด้วย ไม่ใช่แค่บน soft cream เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครเคยกินไอติมแท่งของเขาเนี่ย ก็จะสามารถเห็นเจ้าขมวดปมม้วนๆนี่เหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเละๆไปสักหน่อยอะนะ สาเหตุก็คือเขาต้องการเขียนตัวอักษร Q ครับ ซึ่งมาจากคำว่า Dairy Queen เนี่ยเอาไว้บนไอศครีมแม่ก็นับว่า Dairy Queen นะครับก็เป็นนางพญาที่ได้ให้กำเนิดอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ครับว่านอกจากเขาจะผลิตผลิตภัณฑ์พวกนมมาอะไรออกมาแล้วเนี่ยเขายังมีส่วนในการให้กำเนิดศิลปินชื่อดังอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือวงดนตรีแนวสกาพังสัญชาติอเมริกาที่ชื่อว่า No Doubt ครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุค 80 นะครับ ก็จะมีสมาชิกหลักๆของวงอย่างเอริก สเตฟานีกับโจน สเปนซ์เนี่ยเขาเคยเป็นพนักงานที่ร้าน Dairy Queen มาก่อนครับ แล้วช่วงที่เขาเป็นพนักงานเนี่ยเขาก็ได้chit chat ถูกคอกันจนกระทั่งมีไอเดียอยากจะสร้างวงดนตรีขึ้นมาด้วยกันว่าแล้วนะครับก็อย่ารอช้าเลยตั้งวงขึ้นมาเลยครับ โดยที่เอริก สเตฟานีนะครับก็ได้ไปชวนน้องสาวเขาชื่อว่าเกวน สเตฟานีเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นนักร้องหลักของวงอีกด้วยซึ่งปัจจุบันเจสเตฟานีนี่แกก็แบบว่าร่ำรวยอะไรไปแล้วนะ ก็นับว่าถ้าไม่มีร้านไอศครีมร้านนี้นะครับบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาในวงการแล้วมั้งว่าแต่มีเพื่อนๆคนไหนเคยไปร้านแล้วเห็นพนักงานเขาคว่ำไอติมแล้วมันโผล่ลงมาไหมฮะก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยนะครับหรือว่าไอศครีม Blizzard เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าผสมอะไรที่มันไม่เคยมีในร้านแล้วมันจะออกมาอร่อยน่ากินเหมือนกันเนี่ยก็ลองเม้นต์มาบอกกันดูเล่นๆนะฮะส่วนตัวแอดอยากกินรสหมูยองกับพริกเผามันจะเข้ากันไหมเนี่ยหรือว่าใครที่อยากฟังเรื่องราวของกินของแบรนด์ดังๆอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยก็สามารถเม้นต์มาบอกแอดได้ที่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย